สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้มพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ที่เมืองซีอาน เมืองโบราณที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของ 13 ราชวงศ์ มีอายุเก่าแก่กว่า 3,000 ปี เมืองโบราณที่มีความรุ่งเรืองที่สุดของจีน และ EP นี้เราจะพาไปที่ต้าเยี่ยถา หรือเจดีย์ห่านป่าใหญ่ เจดีย์โบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า 1,300 ปี ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นสถาปัตยกรรมโบราณที่สูงเด่นเป็นสง่า ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน และยังเป็นที่เก็บพระไตรปิฎกในสมัยที่พระถังซังจั๋งได้อัญเชิญมาจากชมพูทวีป ขึ้นไปดูวิวมุมสูงของบนเจดีย์พาให้จินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองฉางอันในอดีต เมืองโบราณที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดของจีน หลังจากนั้นเราจะพาไปเที่ยวป้อมปราการแห่งเมืองซีอาน หรือกำแพงเมืองซีอาน กำแพงเมืองโบราณที่มีความเก่าแก่ที่สุด มีขนาดใหญ่ที่สุด และสมบูรณ์ที่สุดของประเทศจีน อีกทั้งยังถือเป็นป้อมปราการโบราณที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ตบท้ายด้วยการไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินยามค่ำคืน ถนนโหลหมาชื่อที่อยู่แถวแถวหอระฆัง แหล่งช้อปปิ้งและศูนย์รวมอาหารที่คึกคักของเมืองซีอาน เรื่องราวจะเป็นยังไงตามไปเที่ยวกับเรานะคะ ที่ช่องปุ้มพาเที่ยวค่ะ จากความเดิมตอนที่แล้วที่เราเดินทางมาถึงที่เมืองซีอาน มาลงที่สนามบินเสียนหยาง และนั่งรถไฟฟ้าต่อไปที่เบลทาวเวอร์ และเข้าพักที่โรงแรมแถวแถวเบลทาวเวอร์ ตกเย็นเดินเล่นที่ตลาดมุสลิม เดินชมตลาดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีน และวัฒนธรรมของชาวมุสลิม ชิมอาหารหลากหลาย บนถนนที่ทอดยาวทั้งสองฝั่งของตลาด ตามไปชมคลิปรีวิวการท่องเที่ยวด้วยตัวเองของเรา ได้ที่ช่องปุ้มพาเที่ยวนะคะ และเนื่องจากภาษาจีนเป็นภาษาที่ยากสำหรับเรา อาจจะมีการออกเสียงผิดเพี้ยนไปบ้าง ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แต่เราจะขึ้นซับที่เป็นภาษาเขียนไว้ให้ค่ะ
Okay.
เราไปเที่ยวเมืองซีอาน หรือชื่อเดิมที่เรียกว่าเมืองฉางอันกันเลยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็เดินสำรวจสถานที่ แล้วก็หาอะไรทานแถวๆโรงแรมที่พักของเรา เดินเข้าไปตามตรอกซอกซอย จะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยค่ะ เอาเป็นว่าอย่างที่เราบอกพักแถวแถวเบลทาวเวอร์ การเดินทางก็สะดวก ร้านอาหารก็เยอะ แนะนำเลยจ้า
Okay.
เราเลือกร้านอาหารที่อยู่ตรงใต้ตึกอาคารสำนักงาน ใกล้กับเบลทาวเวอร์ค่ะ แถวนี้จะเป็นคนทำงานที่เขามานั่งทานอาหารเช้ากัน ถ้ามาในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน ก็อาจจะมีที่นั่งน้อยหน่อย แต่รับรองของกินเพียบ
อันนี้จะเป็นแบบแป้งห่อนะ แล้วก็จะมีไส้ผักแบบผักดองอ่ะ อ่ะลองชิมดู แป้งแบบแป้งโรตีอะ อะไรไหม เป็นผักดองมันก็จะมีรสแบบเค็มๆเปรี้ยวๆนิดๆ ก็จะมีพวกผักกาด ถั่วงอก มันฝรั่งอะไรพวกเนี้ย นี่เขากินเป็นมื้อเช้ากัน เนี่ยเขาก็จะแบบเอาใส่แป้งตักใส่แป้งอย่างเงี้ย เกี๊ยวซุปสาหร่าย อันนี้อร่อยค่ะ เสี่ยวหลงเปาแล้วก็แรปที่ใส่ผักดอง ทั้งหมด 22 หยวน มื้อนี้ 22 หยวนจ้า
หลังจากทานอาหารเสร็จเราก็เดินมาที่สถานีรถไฟใต้ดิน นั่งรถไฟใต้ดินไปที่สถานีต้าเยี่ยถา หรือต้าเยี่ยนถา ค่ารถไฟคนละ2หยวนค่ะ
ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะไปที่วัดเจดีย์ห่านป่าใหญ่นะคะ ก็จะขึ้นรถสายสีแดงไปต่อสายสีสามสาย3สีม่วง สีแดงสถานีที่เราจะต่อคือเสี่ยวจ้าย อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขึ้นภาษาอังกฤษให้อีกทีนึง นะ แล้วก็ไปต่อสาย3สีม่วง คือรถไฟฟ้าจะอยู่ทางฝั่งด้านนี้ สถานีรถไฟฟ้าเดินออกมาปุ๊บ เจอ KFC เลี้ยวซ้ายก็จะเจอเจดีย์ห่านป่าใหญ่อยู่ทางนู้น เดี๋ยวเราเดินไปที่เจดีย์กัน ถึงแล้วจ้า เจดีย์วัดห่านป่าใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปดูซื้อตั๋วทางด้านนู้น แล้วก็เดินเข้าจากทางฝั่งนี้ น่าจะเป็นด้านหน้า เมื่อกี้รถไฟฟ้าน่าจะเป็นด้านหลัง คือน่าจะนะ เพราะว่าเรายังไม่เห็นทางเข้าแล้วก็จุดขายตั๋ว แต่ตอนนี้เราเดินเลาะริมกำแพงมาก็จะเจอ ทางเข้าแล้ว จุดขายตั๋วน่าจะอยู่ฝั่งตรงนู้น
สังเกตห้างจอยซิตี้
เออ นี่ไง นี่ไง รูปปั้น
อ๋อ สังเกตทางเข้าคือรูปปั้นนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่เป็นด้านหน้าทางเข้านะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารเยอะแยะเลย
ถ้าเพื่อนๆจะทานอาหารเราแนะนำที่บริเวณด้านนอกเลยนะคะ เพราะด้านในวัดจะไม่ค่อยมีร้านอาหารเท่าไหร่ค่ะ
Okay.
เจดีย์ห่านป่าใหญ่จะตั้งอยู่ในวัดต้าฉีเอิน ตรงนี้เขาก็เลยจะเรียกว่าจุดขายตั๋วของวัดต้าฉีเอินค่ะ ราคาค่าตั๋วคนละ 40 หยวน ช่วงวันที่ 1 มีนาถึงวันที่ 14 ตุลา วัดเขาจะเปิด 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น ส่วนถ้าเริ่มเข้าฤดูหนาว วันที่ 15 ตุลาถึงปลายปีถัดไป วัดเขาก็จะเปิด 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นค่ะ และที่นี่เขาจะหยุดขายตั๋ว 60 นาทีก่อนถึงเวลาปิดนะคะ
Okay.
อารามต้าฉือเอินหรือวัดต้าฉือเอินมีประวัติยาวนานกว่า 1,350 ปี เป็นวัดทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ถัง เมื่อปีค.ศ. 648 ในช่วงที่จักรพรรดิถังไท่จงครองราชย์องค์ชายหลี่จื้อหรือองค์ชายที่ 9 ซึ่งต่อมาก็คือจักรพรรดิถังเกาจง ได้ทำการปฏิสังขรณ์อารามแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ เพื่อรำลึกถึงพระมารดา พระราชินีเหวินเต๋อหรือฉางซุนฮองเฮา โดยสร้างขึ้นบนพื้นที่ของอารามร้างตั้งแต่สมัยราชวงศ์เว่ยเหนือและราชวงศ์สุย ในการออกแบบก่อสร้างจะมีหอคอยและห้องโถงคู่ ศาลาเมฆ และมีลานกว้างทั้งหมด 13 ลาน พร้อมกับห้องทั้งหมด 1,897 ห้อง ในช่วงเวลานั้นราชวงศ์ถังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก จากที่พระภิกษุเสียนจ้าน หรือพระถังซัมจั๋งได้เดินทางกลับมาจากชมพูทวีปเมื่อปีค.ศ. 645 ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากพระเจ้าถังไท่จง โดยถูกเชิญไปที่อารามหงฝู่เพื่อทำการแปลพระคัมภีร์ หลังจากที่องค์ชายหลี่จื้อได้บูรณะอารามต้าฉือเอินเสร็จ ก็ได้เชิญพระภิกษุเสียนจ้านมายังวัดต้าฉือเอินทำหน้าที่หัวหน้าคณะในการแปลและคัดลอกพระคัมภีร์พระพุทธศาสนา และนี่ก็เป็นประวัติย่อๆของอารามต้าฉือเอินค่ะ เวลาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แล้วเราได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของสถานที่นั้นๆ บอกตรงเลยนะคะ ฟินมากๆในการท่องเที่ยวจ้า มันทำให้เราอินเหมือนเวลาตามรอยสถานที่ที่ถ่ายทำซีรีส์นั่นแหละค่ะ ต่อไปเราจะพาขึ้นไปบนเจดีย์ต้าเยี่ยถากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการขึ้นไปบนเจดีย์จะมีค่าเข้าเพิ่มอีกคนละ 25 หยวนค่ะ
Okay.
เจดีย์ต้าเยี่ยถาหรือเจดีย์ห่านป่าใหญ่ ถูกสร้างขึ้นในปีค.ศ. 652 สมัยของพระเจ้าถังไท่จง โดยพระภิกษุเสียนจ้านหรือพระถังซังจั๋งได้เสนอให้สร้างเจดีย์ 5 ชั้น มีความสูง 60 เมตร เป็นการจำลองมาจากหอบูชาพระพุทธเจ้าที่มีชื่อเสียงของอินเดีย หรือเจดีย์พุทธคยา เพื่อเป็นที่เก็บรักษาพระคัมภีร์ที่ได้นำกลับมาจากชมพูทวีป โดยในจารึกได้ระบุว่าท่านได้นำพระคัมภีร์กลับมามากถึง 657 เล่ม พร้อมกับวัตถุล้ำค่าของทางพระพุทธศาสนา ต่อมาในสมัยของพระเจ้าถังเกาจง ได้มีการบูรณะเจดีย์ให้สอดคล้องกับสถาปัตยกรรมโดยรวมของเมืองฉางอัน และมีการปรับความสูงของเจดีย์ให้สูงถึง 9 ชั้น ในช่วงปีค.ศ. 701 ถึง 704 พระนางอู่เจ๋อเทียนหรือพระนางบูเช็กเทียน ได้มีการปรับปรุงเจดีย์ให้มีความสูงเพิ่มขึ้นจาก 9 ชั้นเป็น 10 ชั้น แต่เนื่องจากเมืองฉางอันได้เกิดแผ่นดินไหวอยู่หลายครั้งทำให้เจดีย์ได้รับความเสียหาย จึงได้มีการปรับความสูงของเจดีย์เหลือเพียง 7 ชั้น ต่อมาเมื่อปีค.ศ. 1604 สมัยราชวงศ์หมิง ได้มีการบูรณะซ่อมแซมเจดีย์ครั้งใหญ่ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้น และเป็นรูปทรงอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ
Wow.
นอกจากภัยธรรมชาติที่ทำให้เจดีย์ได้รับความเสียหาย ก็ยังมีความเสียหายที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ที่เมืองซีอานจะประสบปัญหากับภัยแล้ง มีการสูบน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้ ทำให้เจดีย์มีการทรุดเอียงไปประมาณ 1,000 มิลลิเมตร ในปี 2009 ทางการได้ปิดบ่อน้ำและเร่งเติมน้ำใต้ดิน มีการอัดฉีดน้ำลงไปใต้ดินประมาณ 1,200 ตันต่อวัน ทำให้เจดีย์ค่อยๆปรับตัวคืนสู่สภาพปกติ และในปีพ.ศ. 2557 เจดีย์ต้าเยี่ยนถาได้รับการขึ้นชื่อให้เป็นมรดกโลก หนึ่งใน 33 แห่งสิ่งปลูกสร้างโบราณของเส้นทางสายไหม เครือข่ายเส้นทางฉางอัน เทียนซาน ซึ่งครอบคลุมความยาวกว่า 5,000 กิโลเมตร เป็นเส้นทางที่พาดผ่านประเทศจีน คาซัคสถาน และเคอร์กิสถาน ซึ่งจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทางเดินเหอซี เมื่อเราได้ขึ้นมาด้านบนของเจดีย์มองไปรอบๆทั้ง4ทิศ จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่เป็นลักษณะเหมือนผังเมืองโบราณ ทำให้เรานึกย้อนจินตนาการไปถึงอดีต กลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ของเมืองฉางอัน นครโบราณที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดของจีน และเราอยากให้เพื่อนๆดูความเล่นใหญ่ของพี่จีนเขาเล่นปรับภูมิทัศน์โดยรอบของเจดีย์ห่านป่าใหญ่ ให้มีผังเมืองและสไตล์เป็นจีนโบราณ เอาเป็นว่าเขาจัดเต็มกับการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์จริงๆเลยจ้า
นี้
หลังจากออกจากวัดต้าฉือเอินเราก็เดินออกมาหาอะไรทานที่บริเวณหน้าวัดค่ะ
เราก็เดินเรียบร้อยแล้วคือ ออกตรงทางออก ทางด้านนี้ได้เลย มาแล้วเบอร์เกอร์จีน1ชิ้น ไส้หมูใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นไส้หมู แล้วก็เป็ด ครึ่งตัว เป็ดครึ่งตัว28หยวน ส่วนเบอร์เกอร์จีนอันนี้ที่เป็น ไส้หมู15หยวน แล้วก็ตามด้วยข้าวผัดจานนี้ราคา26หยวน ร้านของฝากที่ซีอานจ้ะแพ็กเกจน่ารักมากเลยดูสิ ก็ตอนนี้เราก็ออกจากวัดเจดีย์หาดป่าใหญ่แล้วนะคะ เมื่อกี้ไปทานข้าวตรงหน้าเจดีย์ มันจะมีร้านอาหารเยอะแยะเลยอ่ะ เมื่อกี้จ่ายไปทั้งหมด71หยวน แล้วพนักงานถามว่าเอาทิชชู่ไหม เราก็นึกว่าแบบว่าให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ย สรุปโดนไป2หยวนจ้า ห่อหนึ่ง2หยวน10บาทห่อเล็กนิดเดียวเอง
ที่ผ่านมาเจอแต่ร้านอาหารที่ให้ทิชชู่ฟรี พอมาเจอร้านที่เก็บเงินก็เลยบ่นซะหน่อยจ้า
เราเดินตามเสียงเพลงมา ดูเขาแสดงดนน่าจะเป็นชมรมผู้สูงอายุนะจ๊ะ
ขากลับเราเดินผ่านสวนเพื่อไปที่สถานีรถไฟต้าเยี่ยนถา เขาก็จะมีกิจกรรมผู้สูงอายุจับกลุ่มเล่นดนตรีกันในสวนด้วยค่ะ อารมณ์ก็จะเหมือนสวนลุมบ้านเราไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ และถ้ามาเที่ยวเมืองจีนสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือการใส่ชุดจีนโบราณสวยๆ เดินถ่ายรูปเล่น ในแต่ละเมืองเขาก็จะมีชุดจีนโบราณที่แตกต่างกันไป อย่างที่เราเดินทางผ่านมาจากเมืองเฟิ่งหวง เขาจะใส่เป็นชุดจีนโบราณของชนเผ่า หรือที่เราชอบเรียกว่าชาวม้ง และถ้าเราเดินทางมาในเมืองซีอาน แล้วก็เมืองลั่วหยาง ซึ่งก็เป็นเมืองหลวงที่ยาวนานของชาวฮั่น เราก็จะเจอกับชุดฮั่นฝู มากันหลายราชวงศ์เลยจ้า ไล่ตั้งแต่ราชวงศ์เซี่ย ซาง ลากยาวมาจนราชวงศ์ถัง แล้วก็ราชวงศ์หมิง เอาเป็นว่าเลือกกันไม่ถูกเลยจ้า แต่เราก็จะเห็นชุดจีนแบบชนเผ่าบ้างประปราย แล้วก็แอบเห็นชุดกี่เพ้าของราชวงศ์ชิงมาด้วยจ้า ชอบแบบไหนก็จัดไปเลย แอบไปส่องราคามาให้ด้วยนะคะ พอดีเราเห็นราคาจากร้านเช่าชุดแถวแถว Bell Tower ก็เลยแอบส่องมาเป็น guideline ถ้าเป็นการเช่าชุดอย่างเดียวไม่รวมแต่งหน้า ราคาจะอยู่ที่ 49 หยวน เช่าชุดบวกแต่งหน้า ราคาจะอยู่ที่ 79 หยวน แต่ถ้าจะเลือกแบบ full option ราคาเช่าชุดบวกแต่งหน้าบวกทำผม ราคาจะอยู่ที่ 119 หยวนจ้า ระยะเวลาในการเช่าชุดเขาจะนับเป็น 24 ชั่วโมง แล้วก็จะมีค่ามัดจำประมาณ 300ถึง500 หยวน คงจะขึ้นอยู่กับ option แล้วก็เครื่องประดับที่เราเลือก ที่ร้านเขาก็จะมีหลาย option ให้เลือก เราก็แค่ถ่ายรูปป้ายราคา แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันในการแปลภาษา ง่ายๆแค่นี้แหละจ้า แต่งานนี้เราขอบายไปก่อน เพราะว่าช่วงที่เราไปอุณหภูมิเหลือเลขตัวเดียว อากาศมันหนาวมาก ไม่ไหวจริงๆจ้า ต่อไปเราจะพาไปเที่ยวป้อมปราการแห่งเมืองซีอาน หรือกำแพงเมืองซีอานกันค่ะ โดยเราจะนั่งรถไฟใต้ดินไปลงที่สถานีหย่งหนินเหมิน ค่ารถไฟคนละ2หยวนเหมือนเดิมจ้า เดินขึ้นมาจากสถานีรถไฟเราก็จะเจอป้อมปราการยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปด้านในเพื่อซื้อตั๋วค่ะ ค่าตั๋วคนละ 54 หยวน ราคาแรงเอาเรื่องนะจ๊ะ ประตูหย่งหนิงหรือหย่งหนิงเหมิน เป็นประตูทางทิศใต้ของกำแพงเมืองซีอาน สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์สุย ประมาณปีคศ 582 ก็ประมาณ 1,400 ปีก่อน เดิมจะเรียกว่าประตูอันซาง และได้ถูกใช้งานในฐานะประตูเมืองเรื่อยมาอีกหลายราชวงศ์ ต่อมาในสมัยราชวงศ์หมิง ประมาณปีคศ 1370 ถึง 1378 ได้มีการบูรณะและซ่อมแซมป้อมปราการครั้งใหญ่ และได้ก่อสร้างกำแพงเมืองซีอาน ใช้เวลาก่อสร้างกำแพงประมาณ 8 ปี ระยะทางประมาณ 13.7 กิโลเมตร และได้เปลี่ยนชื่อจากประตูอันซานเป็นประตูหย่งหนิง ซึ่งมีความหมายว่าความปลอดภัยและความเงียบสงบชั่วนิรันดร์ ปัจจุบันกำแพงเมืองซีอานถือเป็นกำแพงโบราณที่ใหญ่ที่สุดและได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดในประเทศจีนและยังขึ้นชื่อว่าเป็นป้อมปราการทางทหารที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกอีกด้วยค่ะ
ว้าว
กำแพงเมืองซีอานถูกจัดลำดับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 5A ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม เขาก็จะมีการบริหารจัดการพื้นที่ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง หรือแม้กระทั่งห้องน้ำห้องท่า เรื่องห้องน้ำนี่ไม่ต้องห่วง มีกระจายตัวอยู่หลายจุดทั่วกำแพงเมืองเลยจ้า
ตอนนี้เราก็อยู่บนกำแพงเมืองซีอานนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 9 องศา แล้วก็มีลมด้วย หนาวมาก ลมแรงมาก คือข้างบนแบบ เฮ้ย
ธง
ธง
แรงไม่แรง
ดูธงปลิว คือเราก็ไม่ชินกับอากาศหนาวอะเนาะ แล้วยังเจอลมอีก ก็อาการก็จะประมาณนี้ค่ะ
ด้วยความเชื่องช้า ปากแตก
เดินใน 200 เมตรก็เอาอีกแหละ นั่งพัก รู้สึกมันแบบ หนาวมาก
งานนี้เราเตรียมเสื้อหนาวมาน้อยมาก ตอนดูพยากรณ์อากาศ อุณหภูมิประมาณ 20 องศา แต่พอมาเข้าจริงๆ ตอนนี้เหลือเลขตัวเดียวแล้วจ้า เราขนเสื้อผ้ามาใส่ 3-4 ชั้นถึงจะเอาอยู่
ของบนกำแพงเมืองค่ะ
นี่เราเดินทางช่วงต้นเดือนพฤศจิกา มันก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ เมื่อเราเดินไม่ไหวก็มาปั่นจักรยานกันค่ะด้านบนกำแพงเมืองซีอานจะมีจักรยานให้เช่า เขาจะมีแบบปั่นแบบคนเดียว แล้วก็ปั่นแบบ2คน เลือกเอาตามสะดวกเลยจ้า
อ่ะ อัตราค่าเช่า บอกมา
จักรยานคันเดียวเนี่ยไม่มีที่ซ้อน 45 หยวน แบบจักรยานคู่ 90 หยวน เช่าได้ 3 ชั่วโมง
นอกจากค่าเช่าก็จะมีค่ามัดจำจักรยาน 100 หยวนค่ะ จุดเช่าจักรยานเขาก็จะมีกระจายอยู่บนกำแพงเมือง ถ้าเพื่อนๆอยากทราบว่ามีจุดเช่าตรงไหนบ้าง ให้ดูตรงแผนที่ก่อนขึ้นมาบนกำแพงนะคะ
ทำอะไรจ๊ะ
แล้วก็เลือกเช่าในจุดที่ใกล้ที่สุดได้เลยจ้า
เช่ามาเท่าไหร่ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 9 องศา หนาวมาก ไปปั่นจักรยานบนกำแพงเมืองซีอานกันจ้า
กำแพงเมืองซีอานจะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เส้นรอบกำแพงจะมีความยาวประมาณ 13.7 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 11 ตารางกิโลเมตร ความสูงของกำแพงจะสูงประมาณ 12 เมตร และด้านบนกำแพงจะมีความกว้าง 12-14 เมตร และจะมีประตูหลักทั้งหมด 4 ประตู ก็จะเป็นประตูทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกและป้อมปราการหรือประตูที่ใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดก็จะเป็นประตูทางทิศใต้ที่เราขึ้นมาค่ะ
Okay.
ในตอนกลางคืนที่กำแพงเมืองซีอานเขาก็จะเปิดไฟที่ประดับไว้อย่างสวยงาม ถ้าเป็นประตูทางฝั่งทิศใต้จะเปิด 8 โมงถึง 4 ทุ่ม แต่ถ้าเป็นประตูส่วนอื่นๆ คิดว่าน่าจะปิดแค่ 2 ทุ่ม ถ้ายังไงก็เช็คเวลาเปิดปิดกันอีกทีนะคะ มาเที่ยวบริเวณกำแพงเมืองซีอาน นอกจากจะได้ขึ้นที่กำแพงเมืองแล้ว เขาจะมีโชว์ทหาร เดินสับเปลี่ยนเวรยาม แล้วก็มีโชว์เปิดประตูเมืองตอนกลางคืน แถมยังมีพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใกล้ๆกันอีกต่างหาก เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวที่กำแพงเมืองซีอาน ก็เผื่อเวลากันหน่อยนะคะ ไม่อย่างนั้นก็เที่ยวไม่ทั่วแน่นอนจ้า ส่วนเราขอปิดท้ายด้วยการปั่นจักรยาน แล้วก็ไปหาอะไรกินที่ถนนคนเดินกันค่ะ เราจะพาไปที่ถนนโหลหมาชื่อที่อยู่แถวๆหอระฆัง นั่งรถไฟใต้ดินมาที่ Bell Tower เลือกทางออก K หรือว่าฝั่งที่เป็นห้างไทหยวน เดินออกมาก็จะเจอถนนคนเดินเลยค่ะ เขาจะมีร้านขายอาหารและขายเสื้อผ้า เดินยาวเป็นกิโลเลยจ้า
โอ้หนาว
จากที่เราสังเกตฝั่งนี้จะเป็นถนนที่วัยรุ่นชอบเดิน จะมีสินค้าแฟชั่นและของกินที่แตกต่างจากถนนมุสลิม
โอ้ย
เอาเป็นว่าอยู่กันคนละฝั่งถนน ได้อารมณ์ก็คนละ feel ถ้าอยากเดินช็อปสินค้าแฟชั่นและอาหารที่ไม่ใช่อาหารมุสลิม เชิญมาฝั่งนี้เลยจ้า ถนนคนเดินโหลหม่าชื่อ หลังห้างไคหยวนจ้า และคลิปนี้เราก็ปิดท้ายด้วยบรรยากาศของถนนคนเดินในยามค่ำคืน แลนด์มาร์คของเมืองซีอาน คลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวกันที่สุสานจินซี หรือที่เขาเรียกกันว่าปิ้งหมาโหย่วที่แปลเป็นไทยว่าหุ่นดินเผาทหารกับม้า หุ่นดินเผาที่มีอายุกว่า 2,000 ปี เรื่องราวจะเป็นยังไงตามไปเที่ยวกับเรานะคะ ที่ช่องปุ้มพาเที่ยวค่ะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย